สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเจ้าตัวนี้เลยครับ TOZO H10 นะครับซึ่งเป็นหูฟังครอบหูนะครับที่มีราคาแค่ 1,990 บาทเท่านั้นนะครับถือว่าเป็นหูฟังครอบหูที่มีราคาถูกมากๆ ฟีเจอร์เยอะนะครับมี ANC แล้วก็สามารถปรับแต่งนะครับผ่านเจ้าตัวแอป TOZO ในโทรศัพท์ได้ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาชมกันครับ บอกเลยว่าคุ้มค่ามากๆ ตอนนี้นะครับเรามาดูกันรอบตัวแล้วก็สเปคของเจ้าตัว TOZO H10 ตัวนี้กันครับ ตัวนี้ใช้มาตรฐานบลูทูธครับที่เป็นเจ้าตัว 5.3 นะครับแล้วก็เป็นหูฟังแบบ Over Ear นั่นเอง รองรับนะครับเจ้าตัว Audio Codec นะครับ AAC แล้วก็ SBC ครับรองรับ High Res Audio เมื่อฟังนะครับแบบเสียบสายนั่นเอง คุณภาพเสียงตัวนี้นะครับเป็น driver ลักษณะที่เป็นเจ้าตัว Dynamic Driver ขนาด 40 มิลถือว่าใหญ่โตมากๆเลย แล้วก็ไมโครโฟนตัวนี้นะครับจะมีทั้งหมด 3 ตัว แบตเตอรี่ 500 มิลลิแอมป์นะครับเขาเคลมว่าถ้าเรานะครับไม่ได้ใช้เจ้าตัว ANC สามารถใช้ได้ถึง 60 ชั่วโมง แล้วก็ถ้าใช้ ANC นะครับใช้ได้ 40 ชั่วโมง ก็ค่อนข้างจะยาวนานนะครับ แล้วก็ถ้าผมเชื่อว่าคนปกติก็ใช้อยู่ที่ประมาณ 3-4 วันนะครับ สบายๆเลย ทั้งในโหมดเปิดนะครับ แล้วก็ปิดเจ้าตัว ANC นั่นเองครับ ตัวนี้นะครับรองรับเทคโนโลยีเสียงนะครับ เจ้าตัว TOZO Acoustic Technology นะครับ ฟีเจอร์อื่นๆนะครับ ตัวนี้ก็จะมีนะครับทั้งเจ้าตัว Adaptive Hybrid ANC นะครับ สามารถปรับได้ที่เจ้าตัว ตรงนี้เลยนะครับ นี่ให้ดู ตรงนี้นะครับก็สามารถกดปรับนะครับเจ้าตัว ANC นะครับตรงนี้ได้เลยแบบง่ายๆ แล้วก็จะมีสถานะนะครับ บอกเรานั่นเองรองรับ High Res Audio เมื่อเสียบสายนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับจะรองรับการใช้งานนะครับพร้อมกันต่ออุปกรณ์พร้อมกันก็สามารถต่อทั้งโทรศัพท์นะครับหรือว่าคอมพิวเตอร์นะครับได้พร้อมกันเลยก็สะดวกขั้นสุดนะครับ เรามาดูกันในกล่องกันเนาะว่าในกล่องนะครับเจ้าตัว H10 ตัวนี้มีอะไรบ้าง ก็ค่อนข้างจะใหญ่นะครับด้วยความเป็นเจ้าตัวหูฟัง OverEar แบบนี้เนาะก็ดีไซน์ตัวนี้ออกมาค่อนข้างจะโอเคนะครับ แต่กล่องก็เหมือนเดิมครับไม่ได้ใหญ่มาก ข้างในก็จะมีสายนะครับเจ้าตัว AUX แล้วก็สายชาร์จมาให้ ซึ่งถ้าเราใช้เจ้าตัว AUX นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าในอันเนี้ยเราด้วยความที่เราใช้ iPhone เนาะตัวใหม่นะครับก็จะไม่ได้มีเจ้าตัวเสียบหูฟังให้ก็เลยขออนุญาตนะครับไม่ได้ test เจ้าตัว High Res เนาะแต่จะเน้นนะครับในการใช้งานทั่วไป อันนี้ก็จะมีสาย AUX ให้นะครับก็ 3.5 ทั้ง 2 ฝั่งเลยสะดวกอยู่เหมือนกันสำหรับคนที่ต้องการ High Res แต่เราไม่ได้ลอง มีสายนะครับที่เป็น USB A to USB C นะครับสำหรับชาร์จก็จาก0ถึงเต็มนะครับใช้เวลาชาร์จครับประมาณ 2 ชั่วโมงประมาณนี้รอบตัวตัวนี้นะครับวัสดุก็จะเป็นลักษณะที่เป็นเจ้าตัว ABS นะครับตัวนี้สามารถปรับนะครับเป็นอย่างนี้ได้ แล้วก็แบบนี้นะครับเวลาที่เอาไว้พับนั่นเอง ตัวข้อต่อต่างๆ ผมถือว่าค่อนข้างจะดูทนทานนะครับไม่ได้แบบดูงองแงงอะไร แล้วก็กางได้ค่อนข้างจะโอเคเลยนะ ฝั่งด้านซ้ายตรงนี้นะครับก็จะไม่ได้สามารถควบคุมอะไรได้นะครับเป็นพิเศษ ตรงนี้นะครับก็จะมีปุ่มนะครับทางด้านขวาเนาะก็จะมีปุ่มนะครับในการเปิดปิดเพิ่มลดเสียงนะครับของเจ้าตัวหูฟังเนาะมีเจ้าตัวช่องเสียบนะครับ 3.5 เอาไว้แบบเฮ้ยเวลา ฟังนะครับเจ้าตัว High Res มีพอร์ต USB-C นะครับสำหรับชาร์จมีไมโครโฟนแล้วก็เจ้าตัว ANC นะครับสำหรับการเปิดปิดเจ้าตัว ANC นั่นเองนะครับแล้วก็สเปคอื่นๆเพิ่มเติมนะครับตัวนี้จะรองรับคลื่นความถี่เสียงนะครับอยู่ที่ 16 เฮิรตซ์ถึง 45 กิโลเฮิรตซ์นะครับก็ได้ด้านเบสนะครับที่ลงลึกเนาะมี ANC นะครับอย่างที่บอกไปก็ค่อนข้างจะ work แล้วก็สามารถปรับละเอียดนะครับได้ที่เจ้าตัว TOZO App นั่นเอง ประมาณนี้ครับสำหรับเจ้าตัว TOZO H10 ครับแนวเสียงนะครับของเจ้าตัว TOZO H10 ตัวนี้นะครับก็จะเหมาะนะครับสำหรับพวก Jazz Pop Rock นะครับ Electronic แล้วก็ R&B นะครับบอกเลยว่าตัวนี้มีเบสที่ค่อนข้างจะหนาประมาณนึงนะครับแล้วก็ค่อนข้างจะกว้างลงได้ลึกนะครับก็ให้เสียง overall ที่โอเค กลางๆ ค่อนข้างจะนุ่มนะครับแล้วก็เสียงย่านแหลมได้ละเอียดที่โอเค แต่ผมรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้แบบแหลมปี๊ดอะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับผมสำหรับเจ้าตัว TOZO H10 ตัวนี้นั่นเอง เดี๋ยวเรานะครับมาลองใช้เจ้าตัวแอปพลิเคชันเจ้าตัว TOZO App กับเจ้าตัว H10 ตัวนี้กันครับ ตัวนี้นะครับเจ้าตัวแอปนะครับผมจะ test ให้ดูเลยก็เข้านะครับเจ้าตัวที่แอป TOZO นะครับตัวนี้ผมก็ connect กันไว้แล้วนะครับก็เข้าไปที่กำลัง connecting เนาะสักครู่หนึ่งนะครับตอนนี้นะครับเราก็อยู่ในเจ้าตัวแอปนะครับของเจ้าตัว TOZO App เป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็ตัวนี้นะครับสามารถปรับนะครับเจ้าตัว noise cancellation ได้นะครับมี transparency mode นะครับก็จะสามารถรับนะครับเสียงจากภายนอกได้ มี reduce noise นะครับเจ้าตัว wind นะครับก็คือลดเสียงพวกเสียงลมอะไรพวกนี้ได้นั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับก็คือเจ้าตัว Leisure Mode นะครับก็จะลดเสียงนะครับ แต่มันจะไม่ได้แบบขนาด ANC เลยนั่นเองนะครับ มี normal mode นะครับ แล้วก็ adaptive mode นะครับที่ปรับนะครับไปตามฟังของหูของเรานะครับ ประมาณนี้ ซึ่งอันนี้เป็นสิ่งที่มันเพิ่มเติมจากเวลาที่คุณใช้นะครับเจ้าตัวแอป TOZO ในรุ่นอื่นๆนะครับที่ไม่ได้มี ANC นั่นเองนะครับ EQ สามารถปรับได้เหมือนกันนะครับ ก็หลักๆสามารถทำที่ตามใจเราต้องการแล้วก็สามารถเซฟนะครับเก็บเป็น preset ได้ ซึ่งอันเนี้ยเป็นสิ่งที่ผมค่อนข้างจะชอบนะครับของเจ้าตัว TOZO App อยู่แล้วนะครับ ก็ตามที่ใจเราต้องการเลยครับ ถ้าเรารู้สึกว่าเฮ้ยในโทนเสียงนี้นะครับมันเราไม่ได้ชอบมากอะ่ะแล้วก็สามารถปรับนะครับเจ้าตัว EQ ได้ทำให้เสียงนะครับมันก็จะมีความแบบหลากหลายรูปแบบด้วยนั่นเองนะครับ ประมาณนี้อ่ะผมก็กด confirm ไปสามารถบอกสถานะแบตเตอรี่ได้ บอกเลยนะครับว่าเจ้าตัว noise cancellation ตัวนี้นะครับก็สามารถทำงานได้โอเคอยู่นะ คือโอเคแหละมันคงไม่ได้ noise cancellation เหมือนแบบหูฟังตัวละเป็นหมื่นแหละ แต่มันก็ช่วยนะครับอยู่ประมาณหนึ่งเลยนั่นเองครับ ก็ต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไป test เสียงนะครับที่ได้จากเจ้าตัวไมค์ของเจ้าตัว TOZO H10 ตัวนี้กันครับ
ตอนนี้นะครับเรามา test เสียงนะครับที่ได้จากเจ้าตัว TOZO H10 ตัวนี้นะครับก็อันนี้คือเสียงที่ได้จากตัว TOZO H10 เลย ตัวนี้นะครับจะมีไมโครโฟนรวมนะครับทั้งหมด 3 ตัวพร้อม ANC นะครับซึ่งเป็นลดนะครับเสียงรบกวนนะครับขณะโทรนั่นเอง ก็เท่าที่ลองเสียงก็ชัดเจนดีนะครับ เท่าที่ตอนนี้ดูกราฟอยู่นะครับ ผมจะเปิดนะครับเสียงจากภายนอกเนาะสักครู่นะครับ ตอนนี้นะครับก็ต้องบอกว่าผมมาเปิด เสียงนะครับ เจ้าตัว YouTube ช่อง The Peak กับเจ้าตัวลำโพง MacBook นะครับ เปิดเสียงกลางๆ
นะครับก่อนที่เราจะไปดูรีวิวกันนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ
นี่นะครับคือประสิทธิภาพ ANC ซึ่งต้องบอกว่าผมมาได้ยิน
ถามว่าได้ชัดไหมไม่ได้ชัดเท่าไหร่แต่พอเอาหูฟังออกนะครับ ก็ต้องบอกว่าเฮ้ยเสียงเจ้าตัวเนี้ยมันชัดมากๆอ่ะ เออแต่ก็ นี่แหละครับก็ถือว่าเจ้าตัว ANC อ่ะ1 ANC ช่วย อันนี้นะครับก็ต้องบอกว่าเจ้าตัวที่เป็นไมโครโฟนก็ช่วยนะครับอยู่ประมาณหนึ่งเลยนั่นเองครับก็ลองดูนะครับสำหรับประสิทธิภาพนะครับเจ้าตัวไมค์ของเจ้าตัว TOZO H10 ครับถ้าถามผมนะครับว่าเจ้าตัว TOZO H10 ตัวนี้นะครับเป็นยังไงบ้างอ่ะถ้าเทียบถึงเรื่องราคาก่อนนะครับตัวนี้อยู่ที่ 1,990 บาท ถือว่าเป็นหูฟังตัวหนึ่งนะครับที่มีความคุ้มค่าพอสมควรเลยราคาไม่ได้แรงเลยนะครับเมื่อเทียบกับพวกวัสดุนู่นนี่นะครับตัว ANC ทำงานได้ไหมทำงานได้ครับถามว่าสู้ เจ้าตัวที่เป็นหูฟังประมาณเนี้ยแพงๆได้ไหมนะครับผมบอกเลยนะครับว่าสู้ไม่ได้คือมันตัดนะ แต่มันจะไม่ได้ตัดแบบเงียบกริบอะไรขนาดนั้นนะครับเสียงที่ได้โอเคนะครับก็เสียงแหลมสำหรับผมอาจจะขาดไปนิดนึงแต่อื่นๆตัวเบสตัวกลางก็ให้เสียงที่โอเคนะครับตัวไมโครโฟนเท่าที่ลองนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับคล้ายๆกับเจ้าตัว Tonal Pod นะครับที่เรารีวิวกันไปนั่นเองอื่นๆผมคิดว่าคงไม่ได้มีอะไรแล้ววัสดุก็ดูแข็งแรงนะอาจจะต้องลองใช้นะครับระยะยาวๆอีกสักครั้งหนึ่งเนาะเพราะว่าเนี้ยเราใช้มานะครับประมาณครึ่งเดือนเท่านั้น แต่ก็ยังไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับก็ใครครับที่สนใจเจ้าตัว TOZO H10 ตัวนี้นะครับก็สามารถไปสั่งซื้อนะครับได้ที่ลิงก์ตามใต้ description นะครับของคลิปนี้นั่นเองครับก็คลิปนี้ประมาณนี้ครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับให้ช่อง The Peak ของผมด้วยเนาะส่วนวันนี้ครับผมเฟิร์สขอตัวลากันไปก่อนแล้วครับสวัสดีครับ